รายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีมีสาระจากโรงเรียนมากมายอาทิเช่น เอ็ม โอ อี Safety Center สถานศึกษาปลอดภัย โครงการฝึกสอนว่ายน้ำให้กับนักเรียน ของโรงเรียนโซ่พิสัยพิทยาคมจังหวัดบึงกาฬ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบึงกาฬ โครงการพาน้องกลับมาเรียนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตหนึ่ง โรงเรียนคุณภาพขนาดเล็กของโรงเรียนบ้านประดู่จังหวัดบุรีรัมย์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสอง และในช่วงพุธเช้าข่าวนักเรียนประจำสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับยุวเกษตรน้อยสู่การสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ระหว่างเรียนของโรงเรียนบ้านไทรงามจังหวัดนครศรีธรรมราชสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตสอง ร่วมติดตามรับชมกิจกรรมดีมีสาระในรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำวันพุธที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป